สวัสดีค่ะกินแหนมทอด ก็ให้แหนมมาไม่รู้ทำอะไร ก็เลยมาทอด สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มากินแหนมทอดกันค่ะ ก็ต้องกินกับอะไรแหนมทอดนะ พริกกระเทียมไหมลูกโดด แล้วข้าวเหนียว มันไม่เหมาะข้าวเจ้าใช่ไหม อันนี้จะมีน้ำพริกน้ำพริกเผานะเผ็ดจี๊ดจ๊าด น้ำพริกปลาร้าสับ เผ็ดเหมือนกัน รู้เลยเจ้านี้ยังไม่ทันได้กินรู้รสชาติแล้ว ไม่น้ำพริกกะปิทำเองนะคะ กะปิกุ้งแท้ได้กุ้งแท้มา จากไทย ชิมน้ำพริกเผาเจ้านี้ รสชาตินี่จี๊ดจ๊าดสะใจ กินน้ำพริกเจ้านี้เนี่ยเตรียมนมมาเลย เต็มนมมาเลย เคลือบกระเพาะ กินแล้วเคลื่อนย้ายลำไส้ไม่ได้ แสบ ใช้มืออร่อยกว่านะกินข้าวเนี่ย จะใช้ช้อนไม่เท่าไหร่ ใช้มือนี่อร่อยซิซัด แค่คำแรกน้ำมูกไหลแล้ว กินนมด้วยนะ ต้องกินนมเคลือบ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ร่วมแจมกันได้นะจ๊ะ จะลองน้ำพริกปลาร้าดูบ้าง แซ่บเหมือนกันไหม ช้อนใหญ่มาก ก้างปลา อร่อย แซ่บสะใจเหมือนกัน Two two o'clock. Two o'clock in afternoon. ลืมแหนมทอดเลยเรา มีคนให้แหนมมาก็จัดการนะ อร่อยดี มันก็กินกับ น้ำพริก มีหวังกินข้าวไม่หมดอาจารย์นี่พักนี้กินข้าวไม่ค่อยได้ ตักมาเยอะนะแต่มันกินไม่ได้ ตั้งแต่ฝังเข็มนี่กินอะไรด้วยน้อยลงดีเหมือนกัน คุณสามีบอกพุงยุบแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much จุ๊บเลย <laughs> Thank you very much สวัสดีค่ะมาค่ะ ร่วมแจมกันได้นะจ๊ะใครจะขึ้นจอส่งคำขอมานะคะเดี๋ยวตอบรับ ใครจะขึ้นไลฟ์ด้วยกันส่งมานะคะ อืม พี่เป็นคนชุมพรแน่นอน อืมดีใจมากเจอคน คนใต้มากกัน มายุ่งเมืองนอกพอจะได้เจอคนบ้านเดียวกันก็ดีใจเนาะ อยู่ฝรั่งเศสอ๋อ ฝรั่งเศส เคยคิดฝันอยากจะไปปารีสอยู่นะ <laughs> จะไปปารีส อยากไปเห็นอยากไปดู แต่ไม่มีตังค์ไป <laughs> มันเหรอ เสียงบ่งบอกว่าแรงตายแรงทองแดง แรงทองแดงใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ทานข้าวน้ำพริกอะไรครับอือหือเราจะบอกว่า น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกเผา น้ำพริกกะปิ มีครบหมดเลยเนาะกี่ภาคนี่มีหมดเลยน้ำพริกนั่นน่ะ อยู่ประเทศอยู่สวีเดนจ้า อยู่สวีเดนนะคะ ว่างๆมาเที่ยวนะ มาเที่ยวได้มาเยี่ยมมาเยี่ยมเยียนได้นะจ๊ะยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ใครอยากมาเที่ยวสวีเดนมานะคะยินดีต้อนรับ มาพักที่บ้านได้นะจ๊ะใจดีใจดี ขาดไม่ได้น้ำพริกกะปิ <laughs> เออ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลย อืม ขอบคุณคนนั้นมากเลย ให้ของขวัญเพียบเลยเมื่อกี้ขอบคุณมากๆเลย ได้ของขวัญหลายชิ้น กินถูกใจ น่าทานเอ้ย กินกินกินไม่ตรงสูตรนะ <laughs> ต้องใช้มือล้วนเพียง สวัสดีค่ะคุณนิตยาสวัสดีค่ะอ๋อโอเค จ่ายมือก็ได้ เขาว่ากินไม่ตรงสูตรแล้วกินไม่ตรงปก <laughs> ไม่ตรงสูตรไม่ใช่ไม่ตรงปกกินไม่ตรงสูตรต้องใช้มือตลอด ใช้มือช้อนบ้างช้อนบ้างใช้มือบ้างช้อนบ้างมันไม่ไม่ใช่ใช่ไหม มันต้องตักน้ำพริกอ่ะ เอามือก็มือ มา อืม สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยนะจ๊ะ พี่นุ้ยสวีเดน พี่นุ้ยสาวชุมพร น้ำพริกกะปิจิ้มหน่อไม้สดเออ น้ำพริกกินกับอะไรน้ำพริกกินกับอะไรร่อยหมด ตกลงจะพูดสำเนียงไหนดีนะ เอาภาษากลางให้ใครมาฟังกันทุกคน สวัสดีค่ะ มากินแหนมทอดจ้ะ แหนมทอด เพื่อน เพื่อนให้มาเอามาทอดกิน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีน้องนิดนะคะ อืมดีใจมากเลยที่ว่าเข้ามาทักทายกันนะ ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนคุยแล้ว อืม ช่วงนี้ลาพักร้อนค่ะ รับน้อง เดี๋ยวพี่ไปรับ ไกลกล้องมากเลยเดี๋ยวนะ เล็ก รับยังไงวะ ดูก่อนนะ Inte äta ris med fingrarna. Ja! <laughs> Men inte gott med käften. <laughs> Det blir jättegott när man äter med fingrarna. สี่กดอุดจอ Jättegott. ฟิตฟรีเทียร์นะ ปลาทูทอด Egg fish. Egg fish. ปลาทู ฟรีเทียร์นะ Thai fish. Vi kallar ปลาทู ปลาทู รับไหมพี่ โอเค ไหนอะ มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ อะ หน้าจอหน้าจอเราเป็นอะไรไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย